ตื้อเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน อ่าสวัสดีด้วยวันนี้เคม com of mini infinity กูคัดแต่กลับมาหน้ามาโอ้
วันนี้เรามาอยู่ใน อะไรวะ
ด่านที่ไม่ถนัดที่สุด
หายเป็นด่านที่เกรียนที่สุด
ด่านที่ไม่ถนัดที่สุดแล้วก็เกรียนที่สุดในปัตตภี เข้าใจไหม
ใครวะเนี่ย เฮียใครยิงกูวะ
ก็คนอยู่เฮ้ย
เสียดายเกมนี้มีแม็กนัมอยากได้แม็กนัมสักอัน
หมอน้ำคือก็ไปซื้อที่ร้านเซเว่นดิ
ปืนด้วยแม็กนัมที่กูพูดถึงมันถึงปืนไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอติม
สอง
แม็กซิมาโลเอ้ยไม่ไม่ใช่
มาจากไหนเนี่ยเฮ้ยแม็กซิมา กูก็วางได้
ไปไหนคุณหนูน้อยไก่ไก่เอาตายไก่ไก่เดียวเอาไม่
ไอ้เฮียป้อมใครวะ
ป้องคน
ไม่ยิงกูด้วย
มึงยิงไก่ฟอ
หาเรื่องกูเหรอ
เดี๋ยวกูเล่นให้โฟ
ที่เบอร์ควาตาเคียวเสียดายยังไม่ได้เพนตาเคียว
กู มัวพี่ นางก่อน
เอดียังเอา
ใครยิงกู
มันไง
สี่ดาว ทำไมวีเล่นปืนนั้นน่ะ เกมอวตาร กูขออัพปิดฉาก
แพ้หนึ่งตัว
ช่วยดิเอสไอ้เหี้ย
เฮียอย่าเพิ่งยิงกูกูเล่น อาร์ พี จี อยู่
ได้เพชรนำมาซะด้วยเยี่ยมแรม
นู่นเฮียมันอยู่นู่น
โอ้ยเหี้ยปืนนี่มันเอ้ยจัดการเลยอู้โดนสไนเก็บไปใช้สไนบ้างเลย อย่าบอกไม่ได้เอามา
เอามา นั่นมันใครอ่ะไอเจนี่ว่ะ
ไอ้โฟแอคแท็กอะไอ้เจ
ไอเจไอเจเล่นอยู่
ไอ้โฟไอ้เจมันเล่นมาเอ้าไอ้เจมันมึงโหลดได้อ๋อไอ้เจเล่นให้โฟนี่หว่า
เขาได้หนึ่ง เขาได้หนึ่งตัวสามตัวแล้ว
อ่ะฆ่าได้แล้ว
กูบอกให้คนนั่งฆ่ากูนะ ใช่แล้วกูกูเล่นให้มึง
ไอ้เหี้ยเยอรมัน
อะไรโดนอัตโตสองเก็บมา เอาจริงมันต้องพี่เขียนมันต้องเขียน E T T A A O
หลบกูหน่อยดิ
แล้วตามด้วยสองนี่พี่พี่ A D T สอง A O
มึงนี่ก็ข้อ ถึงชื่อมึงจังเลย อัตโตสองโดนยิงไปแล้วนะโอ้โห
แล้วกูก็ได้เก็บของควาย
กูยิงแล้วกูก็ยิงแล้วยิงแล้ว เย็ดเจ้ ได้เดวงเฉยเลย ตายเก้าครั้งไม่ใช่แล้ว
อ้าวเหี้ยพวกเดียวกันนี่ว่าดูผิดตาเซอร์นิดหน่อย
ใครตาเซอร์
พี่อ่ะพี่ไปยิงพวกเดียวกันมาคิดทำไมกระสุนกูมันไม่ยิงใส่วะ
อ๋อทำไมมันไม่มีขึ้นใช่ไหม
มันใช้อะไรใช้สไนป์
เออพี่เอพี่
ไอ้ ทำไมอวตารเอ็
สัน
เปลี่ยนปืนได้ปะวะ
กเอ็กถ้าเอ็กอยากเล่นชนะแต่เอ็กต้องแต่เอ็กต้องยิงไว
เปลี่ยนไม่ได้นี่ไงไอสัตว์อ้าวจบแล้ว
ไอ้เหี้ยจบเร็วจังวะ
ถ้าอวตารมันเปลี่ยนปืนได้นะมันจะดี
โว้เปลี่ยนด่านดิ
ได้ที่หนึ่งอย่างว่องไวครับอ่ะน้องก็คัดเลยนะ
ไอ้เหี้ย
เอาละก็กลับมาแล้วรอบนี้จะให้สองคนนั้นลุมผมคนเดียวเอาให้รู้ไปใครจะไป
ไอ้โห
ไอ้เหี้ยมือลั่นเป็นคนอยู่ละ
โอ้มันจะเล่นได้ดีเลยแล้วเราเล่นกันก่อนเลย
คัดคัดเฮ้ยไม่คัดไม่มันมันไม่พัก อ้าว ใครวะ
ว่ามีกูกูดูคนเดียวมีกูคนเดียวไม่อยากใช้คนไหน ไอเอก็ใช้ ไม่ไม่โดโดเซียนเซียน
ไอ้ยาแอบไอ้สัตว์
เซียนตู้
กูต้องแอบเพราะพวกมึงไม่ได้อยู่กันสองคน
ไอ้เหี้ยใครแม่งยิงกูวะไอ้สัส
เชนมีกับ อาร์ พี จี จังเลยนะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กู มาดิมาดิครับยิงยิงยิงดับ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 
รอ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 แป๊บนึง กูไม่ติดเครื่อง
เรียบร้อย เราต้องการการตายอยู่พอดี
ไอ้เหี้ยไม่ติด ดีเหี้ยแล้วไม่ติด ดับเบิลคิว
ดับเบิลคิวดับเบิลคิว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ที่มัน
ดับเบิล
double kill ตลอดเลยเฮ้ยมันกด double kill อะไรมันกด double kill เออมันล้ำเลยครับ
เหี้ยมอดิคิวมอดิคิว
เออล้ำครับ
ควอตาเคลแล้วก็เพนตาเคลแล้วก็เอสถ้าเคยเล่น
พี่อยาก
ถ้าเคยเล่นลีกออฟรีจอยอยู่นะ ไอสัตว์โฟขี้กองเหี้ยแอบอ่ะกูโดนลุมกันที่กูต้องแอบเดี๋ยวพวกมึงไม่สมควรจะแอบเลย
เล่นปืนอะไรอ่ะ
เล่นปืนอะไรวะพี่เล่นปืนอะไรอ๋อสไนกล เอาไปกินไปเขาล็อกตัวให้มัน
อ๋อสมัยหนังคน
ไอ้เหี้ย
ไอ้แม่งโคตรแน่เลย
สไนกลร้อยพีอ๋อที่พีบอก
สไนธรรมดาไอสัตว์ไอ้เหี้ยห้ามแอบดิพวกมึงอ่ะ
มึงก็ห้ามแอบ
กูโดนลุมนี่หว่า เป็นสมควร
สมควรที่มึงจะไม่ได้แอบใช่ไหม สไลด์กงมาแล้ว
จะบอกน้ำเหี้ยอะไรเจ
โอ้กูรู้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
power นี่น้อยน้อยสุดๆเลยอะแม่งยิงมา
โอ้กูตายหา
โคตรอาวุธโคตรน้อย
น้อยจริง ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี โอ้เกือบ
เฮ้ยใครใช้วะ
มันไม่เกือบมันโดนเต็มๆกูเลยล่ะ
ใครใช้อะพี่จี
ไอเอสไง
เฮ้ยเอามันยังไงอะ
อ้าวไม่รู้เหรอเอสมันมี
อ๋อซื้อ
เหี้ย
ใช้เพชรส่ง
สองร้อยอะไรอ่ะ
มันได้มา
ซื้อมา เหลือสองร้อย
โอ้ยแซด
เหลือสองร้อย
โดน headshot ไปดิใครโดนไปวะ
โอ้เมื่อกี้นะเอา อาร์ พีจียิงพี่
เอ้ยใช่แพ็คสองร้อยไหมที่เขาแจก
แต่ทำไมพี่สองร้อย โอ้ยโดนป่ะ โดนป่ะพี่
พี่พีบอกไม่โดน
ไม่โดนเลย
อาร์ พี จีไม่ยิงช้า
อาร์ พี จีมันยิงใกล้เยอะเลยมันต้องยิง
ไอ้เหี้ยอย่าใช้
มันกูสมควรกูโดนลุม
อืม มี อาร์พี
สวัสดี
จี มาแล้วนะ
จัดเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เหี้ยโหดจัด
ก็กูไม่ใช่สันใน
แอบไปก่อนกูแอบ
กูในสายสัตว์ในตัวจริง เรียบร้อย เอาไม่เรียบไม่เรียบไอ้เหี้ยนี่ยังขะอยู่เลย
โอ้ ย
เย้ยิงกระสุนเอสได้ด้วยสไนที่พี่ใช้อ่ะ ยิงกระสุนเอสทีแล้วกระสุนเอสหายไปเลยอ่ะ
ทำไมพี่เล็งใกล้ได้
อืม ก็มันเป็นสไนอยู่ มันจะรอดไหมวะ
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งยิงกันแค่นั้น
เฮ้ยเชียว มีคนให้กูแอบไม่มี
ก็จบเกมละ
มึงแอบคนเดียวเลย
ไอ้เหี้ย
อ่ะคัด